สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Accessory to Car นะคะ คลิปนี้จะมาอธิบายถึงกรอบหน้าวิทยุ HONDA JAZZ ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม สำหรับวิทยุจอ สิบ นิ้วค่ะ หน้าตาของรถรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ และหน้าคอนโซลวิทยุเดิมจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นหน้ากากที่ติดตั้งจอ สิบ นิ้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีรูยึดน็อตสี่รูไว้ยึดจอนะคะ ทางร้านจะมีน็อตแถมไปให้ด้วยค่ะ หน้ากากรุ่นนี้สามารถใส่กับจอ สิบ นิ้วได้ทุกยี่ห้อ เฉพาะแบรนด์ของจีนนะคะ หน้ากากตัวนี้เป็นสีเทาเข้มค่ะ ขนาดตัวเครื่องของจอ สิบ นิ้วที่ใส่หน้ากากตัวนี้ได้จะมีความกว้างด้านบน ยี่สิบห้าจุดสอง เซนติเมตร ความกว้างด้านล่าง ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เซนติเมตร และความสูง สิบสี่จุดหก เซนติเมตรค่ะ ในชุดสินค้าจะมีแถมสายไฟและสายต่อเสาสำหรับต่อวิทยุใหม่ และน็อตสำหรับยึดจอ สี่ ตัวไปให้ด้วยนะคะ รถรุ่นนี้ถ้ามี control พวงมาลัยต่อตรงจากวิทยุใหม่เข้ากับพวงมาลัยได้เลยนะคะ ในสายไฟที่แถมไม่มีเส้นขี่พวงมาลัยไปให้นะคะ ถ้าสนใจสินค้าสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ LAZADA และ SHOPEE ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ